สวัสดีทุกท่านครับนี่อยู่กับผมแชมป์300นะฮะรับหน้าที่ในการไลฟ์ Facebook ในช่วงของวันหยุดวันเสาร์ครับหลายๆคนคงทำงานอยู่ผมเช่นกันครับผมก็ทำงานอยู่ครับแต่วันนี้เราบอกเลยว่าเรามีของเด็ดนะฮะจัดหนักชิ้นใหญ่นะสำหรับใครที่กำลังหารถซุปเปอร์คาร์เป็นของขวัญกับชีวิตคันนี้เลยฮะเป็นรถหนึ่งรุ่นที่จัดหนักจัดเต็มนะฮะใครที่หาอยู่เป็นหนึ่งคันที่น่าจับตามองและเป็นเจ้าของครับเพราะอะไรฮะ Lamborghini Huracan LP610-4 ที่จะแต่งเต็มแบบนี้ไม่ได้มีง่ายๆในเมืองไทยครับแต่อยู่ที่นี่แล้วที่ 300 Garagelife Showroom พร้อมเงื่อนไขดีๆครับรถเนี่ย ตั้งขายกันอยู่ประมาณ 17.9 นะฮะจัดไฟแนนซ์ใหม่โดยดอกเบี้ย 3 ล้านแต่วันนี้คันนี้ผมตั้ง1ล้าน7แสน17ล้าน3แสนบาท17ล้าน3แสนบาทฟรีดอกเบี้ยหมดครับใช้เงินดาวเพียง7ล้านประมาณ7ล้านกว่าๆไม่เกิน8ล้านและที่เหลือผ่อนไฟแนนซ์เดือนละ 200,000 กว่าบาทครับอีก41งวดนะฮะอีก40กว่างวดนะฮะ คือเบ็ดเสร็จผ่อนเบ็ดเสร็จเอางี้ดีกว่ารวมดอกเบี้ยแล้ว17ล้าน3แสน cover ครบหมดทุกอย่างแล้วครับอ่ะเรามาเข้ามาเลยขอคนละ1ไลค์ขอคนละ1แชร์ฮะขอคนละ1ไลค์ขอคนละ1แชร์เป็นกำลังใจหน่อยได้ไหมฮะขอคนละ1ไลค์ขอคนละ1แชร์เป็นกำลังใจได้ไหม64ท่านนะสวัสดีพี่บีคิงด้วยนะฮะสวัสดีคุณณัฐพลด้วยนะสวัสดีคุณอากาศแสงสว่างฮะ64ท่านขอคนละ1แชร์แล้วกันคันนี้นะฮะ Lamborghini Huracan LP610-4 รถเป็นสีส้มเดิมจากโรงงานนะฮะคันนี้มีสี config เข้าไปเป็นสีส้มนะฮะแล้วก็ภายใน stitching เป็นส้มผสม Alcantara กระจกหลังเป็นกระจกอะไรนะฝาท้ายเป็นกระจกหลังครับภายในเป็นคาร์บอนนะฮะภายในเป็นคาร์บอนนะครับเป็นคาร์บอนครบหมดนะฮะก็เป็นลายเหมือนลายหินอ่อนแล้วก็รถคันนี้ให้ดูด้านหน้าชุดแต่ง Mansory ทั้งคัน Mansory ไม่ว่ากันชนหน้านะฮะเนี่ยเป็น side skirt นะฮะเป็น skirt และ side skirt ข้างเป็น Mansory ครบหมด GT Wing หลังเป็น Mansory ฮะ ยังหล่ออ่ะ ยังหล่อครับโคตรหล่อคาร์บอนทั้งคันครับ แล้วก็กันชนหลัง diffuser หลังก็เป็น Mansory ครับคันนี้เอารถ service ที่เลนาโซฮะเพิ่ง service มาใหม่แล้วก็มี wrap ใส่ทั้งคันนะครับรถวิ่ง 30,000 กิโล รถมี lifting ฮะมีจอมีกล้องถอยมีครบหมด option แน่นแน่นอักคันนี้นะฮะเบาะไฟฟ้าครบหมด นะครับ ราคา17ล้าน3แสนฮะสำหรับเจ้ารถคันนี้ครับ เคยเห็น Z4 สีเทาขายไปแล้วฮะ ขายไปแล้วนะฮะ113ท่านครับเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์แล้วกัน คันนี้ ผมพูดอย่างนี้ดีกว่ามีไฟแนนซ์อยู่ประมาณ9ล้าน5 9ล้าน5เปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อครับที่เหลือเป็นเงินดาว เอายอดผ่อนหักไปเลยครับ17ล้าน3แสนคุยกันแบบนี้ คุยกันแบบนี้ฮะ17ล้าน3แสนราคานี้เราราคา net price ถ้าคุณหา Lamborghini อยู่แล้วคุณเข้าใจว่าการจัดไฟแนนซ์รถใหม่มันต้องดาวประมาณนี้อยู่แล้วแต่คุณได้รวมดอกเบี้ยครบหมดแล้ว17ล้าน3แสนแม่งถูกเหี้ยๆนะฮะ มีเพียงคันเดียวเท่านั้นวันนี้นะฮะเดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังแล้วกัน รถคันนี้เอารถเจ้าสำนักนะฮะน้าแจ่มแหลมจุงเบอร์ AZC ครับ มาอยู่กับผมเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ราคา17ล้าน3แสนรวมดอกเบี้ยทุกอย่างนะฮะน้าแจ่มขาดทุนไป4ล้านนะฮะ น้าแจ่มยอมขาดทุนไป4ล้านนะครับ เพราะเขาไปโดนผมป้ายยารถคันใหม่ไปนะฮะ กุญแจอยู่นี่ นึงนะปึ๊บ กุญแจน็อต register แบบหนึ่ง รถวิ่ง 30,000 กิโลเท่านั้นนะครับคนสงสัยก็ทำไมแปลกใจทำไมรถมันวิ่งเยอะเหลือเกิน เพราะรถมันสามารถ ขับได้จริงทุกวันนะฮะ รอเกียร์พีอยู่นะฮะ เฮ้ย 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 นะฮะ เป็นไง ล้นๆนะครับ ก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะเราพาไปดูเต็มๆอีกหนึ่งรอบสรุปอีกหนึ่งรอบแล้วกันคลิปนี้จะไป relive อยู่ใน YouTube ด้วยนะฮะ Lamborghini LP610 ปี 16 สีส้มแท้จากโรงงานชุดแต่ง Mansory ทั้งคันล้อเป็นล้อ Forged Custom จาก AZC Original ครับวิ่งหลัง side skirt ข้างทุกอย่างแต่งจาก Mansory ทั้งหมดครับรถ 30,000 โล service เรนาโซ่ครบข้อดีของรถคันนี้ราคาถูก17ล้าน3แสนบาทรวมดอกเบี้ย Everything Jingle Bell ให้คุณหมดแล้ว และจากไฟแนนซ์เนี่ยกับราชธานีเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อผ่อนเดือน 200,000 กว่าบาท overall รวมดอกเบี้ยทั้งหมด17ล้าน3แสนเท่านั้นสำหรับใครที่สนใจครับติดต่อด่วน 0852504444 ย้ำอีกหนึ่งรอบฮะ 0852504444 และ Line Official ของโชว์รูม @30_garagelife มีแอดด้านหน้าด้วยนะฮะก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับ channel YouTube ด้วยนะฮะแล้วก็กดติดตามแฟนเพจด้วยกดติดตามกด subscribe ด้วยและเรารับซื้อรถยนต์มือสองรถเล็กก็ซื้อ ซุปเปอร์คาร์ผมก็ซื้อครับซื้อทุกรุ่นครับสามารถส่งมาเช็คราคาได้ลองเช็คดูเราไม่เสียหายเราจะหาราคาที่ดีที่สุดจนคุณพอใจครับไม่พอใจก็ขายที่อื่นแต่ถ้าพอใจก็ขายที่เราเราบอกเลยว่าเราไม่ได้คนที่มีเงินเยอะที่จะซื้อรถได้ทุกคันแต่ผมมีพันธมิตรที่เยอะมีเพื่อนๆที่รับซื้อรถอยู่และหาราคาที่ดีที่สุดสำหรับทุกท่านครับตอบโจทย์ให้สำหรับคน User ที่กำลังจะขายรถแล้วกัน ผมจะหาราคาที่ดีที่สุดครับสำหรับวันนี้แชมป์300ไปก่อนฮะ สวัสดีครับ อย่าลืมส่งรถมานะ หรือจะขายจะซื้อติดต่อมาครับ
อยากให้คุณมาลอง300 Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน300 Garagelife คุณอยังมัวแต่มองลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ